กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเติบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปตั้งแต่มื้อนี้ ก็ยังอยู่สวนมันคือเก่า บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย หัวมัน นี่พี่น้อง สุดท้ายแล้ว นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หัวมันเนาะ จ้างคนมาซอยนำเด้อ เฮาจ้างคนมาซอยนำพี่น้อง พี่น้อง หัวมันปานบ่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ ประมาณอยู่ ยังอีกประมาณ 3-4 มื้อเนาะ กะว่าอยู่ประมาณ พร้าเด้ บ่ได้เอามาบ่ บ่ได้เอาพร้าข่อยมานำบ่ เฮ็ดแนวใดวะ ไปได๋พ่อใหญ่ สมบูรณ์อยู่บ่
มันแข็ง
มันแข็งบ่แทน
แข็ง แข็ง มันบ่ดก มันบ่ใหญ่ มันอ่อนอันใดดีอยู่
เออ ดินแก่นเนาะ หัวต่อกันมานี่ โอ้โห นี่เลยนะ ກໍມັນຊິມີຜ້າພັນສະບາຍ ມີບໍ່? โอ้ บ่ บ่ แม่นเบิดเด้อทางพู้นพี่น้องเอ้ย ทางพู้นแม่นเบิดพู้น มีพ่อใหญ่ดีเนาะ เลามาก่นซอย เลามาก่นมันซอยเด้อพี่น้องเอ้ย หัวนี่ก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ธรรมดาบ้านเมือง
ลำเอาเด้อ ลำมัน
สมบูรณ์บ่
สมบูรณ์ มันก็สมบูรณ์ มันก็สมบูรณ์
หว่างนี้มันจะแข็งแน่เนาะ ถือว่าผ่านอยู่บ่
มันนี่ ผ่าน ผ่าน
ผ่านไปเลย
เอ้ย ของแท้โลด หัวก็ใหญ่ ลำก็ดี
เออ เออ
ไปถ่ายเอาไปที่ยันเขาผู้พัน ยันผู้พัน
<laughs> ที่นั่นน่ะ
เออ
ใผต้องการหัวมันลำมันนี่เด้อ ของแท้ ของแท้ บ่ได้เปรียบเลย
นี่มันสวนเขาเจ้าปลูกแล้วเนาะ ทางนี้ หัวเขาเจ้าส่ำแขนเบิดแล้ว เฮาทันได้ปลูกอยู่ สวนพ่อใหญ่กงเนาะ หัวมัน ถือว่าปิดงานเด้อพี่น้องเอ้ย คือสิแล้วแล้วล่ะบาดนี้ นี่เนาะ มาน้องมาเบิ่งเนาะ นี่ ของแท้ของจริงพี่น้องเอ้ย ไร่ละ 7-8 ตันน่าสิได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สวนมันของเฮาพี่น้อง เฮาจ้างคนงานมาเฮ็ดซอยเด้อ เป็นรถเนาะ รถสี่ล้อเด้อพี่น้อง เป็นรถสี่ล้อ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งนำหัวมัน บ่อนน้อยบ่อนใหญ่สลับสับปนกันไป
นี่หัวมัน หัวทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ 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 นี่
ใส่
นี่นะนี่
จับยกขึ้นดู
นี่
ปีนท้องมันขึ้น เออ
นั่น
บ่ตอบแสง กินมาทางนี้ จังบ่ตอบแสงที่ได้เห็น เออ สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ สมบูรณ์ หัวมันนี่ หัวใหญ่ หัวยาว
เขาเจ้าจ้างกันจะได้ทางนี้ จ้างได้นี่ฮะ
ไหน
เป็นรถ รถบ่
เป็นรถ เป็นรถ
รถเท่าใด รถเท่าใด
400 รถ 400
จ้างรถละ 400 เนาะ มื้อหนึ่งได้บ่ห้ารถ
ได้อยู่ ได้ ได้ ได้
มื้อหนึ่งได้จะประมาณห้ารถบ่ สมบูรณ์เลยเด้
สมบูรณ์
บัดไป ลาวไปเฮ็ดสวนอื่นลาวว่า 5 มื้อก็บ่ได้รถหนึ่งเนาะลาวว่า
บ่ 5 มื้อบ่ได้รถเด้
เออ
มันบ่มีหัว นี่หัวดี หัวดก หัวใหญ่
ไปดึงขึ้นเบิ่งเด้อผู้
เด้อ แนมเด้อ แนมเด้อ นี่เด้อ หัวใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ นี่ นี่
ปีนมันขึ้น ปีนมันขึ้น
นั่น
เออ
หัวใหญ่หัวยาวนี่ บ่มีหลุบ ต้องการลำมันบ่ นี่เด้อ ลำก็จะพี่มีเบิด
<laughs> เออ โอเค โอเคเนาะ
คักๆ หัวมันนะ
บ่ได้ว่าเก็บขึ้นซื่อๆ ได้มีน้ำอีกเนาะ มึงแน่
มีน้ำพร้อมได้ มีน้ำพร้อมได้
ต้องการขุดหา
ต้องการน้ำอีก ขุดหา
ให้มันเบิดคู่อันนะ ความหมายก็ดีเนาะ แต่ว่าน้ำให้มันเบิดคู่อัน
เบิดคู่อันเลย บ่ให้
บ่แม่นว่าไถขึ้นมาเก็บขึ้นซื่อๆ เนาะ ขุดพร้อม
ขุดพร้อมเลย ขุดพร้อม น้ำพร้อม
รถหนึ่ง 400 บาท รถหนึ่ง 400 บาท บ่แม่นว่าแก่ไปถอกซื่อๆ อีกได้เนาะ
บ่แล้ว ปั่นพร้อม
ปั่นพร้อม สะพร้อมอีก ยังแต่บ่เอาไปขายให้พร้อมเนาะ บ่ได้ มันอยู่โน่น มันก็ไคแน่อยู่
งาม งาม หัวมันคัก นั่น หัวมันนะครับ อีหลีหัวมันนี่ มาพูด ผสมเหง้าดอก เหง้าดอกนิดหน่อยหนึ่ง เหง้าน้อยหัวใหญ่
เออ ดึงให้ดูเหง้าน้อยๆ นั่นได้อยู่บ่
นี่เหง้าน้อยๆ นี่เด้อ เด้อ เหง้าน้อยเด้อ เด้อ เหง้าบ่ใหญ่เด้อ นี่เด้อ นี่หัวมันนี่ นี่
สมบูรณ์ สมบูรณ์เนาะ หาตัดลำก่อน ข่อยก็ได้ว่าตัด หาตัดหัวมันก่อน เออ ความสมบูรณ์ของมันเนาะ พี่น้องเอ้ย เปรียบเทียบใส่กับแขนนี่ เบิ่งอื่นๆ